ฮัลโหลสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft Story Mode episode ที่ หก กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่นกันต่อนะฮะ หลังจากครั้งก่อนนะฮะ คือ เราเข้าไปในประตูใช่ไหมฮะ คือตอนนี้ปัญหาคือเรากลับบ้านไม่ได้แน่นอนฮะ แล้วเราก็เข้ามาในประตู portal แล้วเราก็มาโผล่ในโลกโลกหนึ่งที่มีพระจันทร์สองดวงซอมบี้เยอะไปหมดนะฮะ ไม่ค้นพบสิ่งมีชีวิตแต่อย่างใดมีแต่ซอมบี้นะฮะ เป็นทะเลซอมบี้เลย และหลังจากนั้นก็มีหนังสือโง่ๆวางอยู่หนึ่งเล่มนะฮะ พออ่านปุ๊บเขาก็บอกว่าอ่านเร็วๆเดี๋ยวนี้ชีวิตนายขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ พออ่านปุ๊บขอสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือว่าให้เรารีบมาที่แมนชั่นแห่งนี้นะฮะ และเราก็อยู่ที่แมนชั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เจอกับพวกเอ่อ YouTube ของฝรั่งนะฮะ โอเคฮะ จบสำหรับเวอร์ชันย่อนะฮะ มันต่อกันเลยแล้วกันนะฮะ ก็คุยไปเรื่อย โอเค
Hey guys.
Hey, Jesse, how's it going?
เจสซี่เป็นไงบ้าง
Yeah, find anything out yet why Torque Dog was,
เจออะไรบ้างยัง
you know.
มีใครเจอแล้วบ้างยัง I want to งั้นเดี๋ยวลองมอง รอบๆดูก่อนแล้วกัน
I'm gonna keep asking around about Torque Dog.
<laughs> ลอง ถามชาวบ้านชาวเมืองเขาดูก่อนแล้ว กันเออ
Good luck.
เกี่ยวกับไอ้ทอกจอกอะไรนั่นน่ะ
Yes. Happy investigating.
ขอให้โชคดีนะ อืม ตอกจอก <laughs> หิวเลย ลองลองจอกจอกต้องกระโหนครับโจ๊ก
Hey, Sparkles and Cassie Rose, yeah?
Yep, hi, that's me.
Hey there, Jesse.
Oh, Winslow says hi too.
เฮ้ยดูแมวนี่
<laughs>
สวัสดี
You mind if I ask you guys some questions?
จะเป็นไรไหมถ้าฉันจะถามคำถามใน
Nope. What are the questions?
โอเค เอ่อ ทำไมถึงมีคนฆ่าเขา
Got any guesses why someone would kill Torque Dog?
ทำไมถึงมีคนไปฆ่าทอกจอก
Uh, gosh, gosh, um, he was a little
อืม เป็นเขาค่อนข้าง
prickly around the edges, you know?
ที่จะแบบว่า
You'd have to ask other people about that.
ไม่รู้ดิ
I
ลองไปถามคนอื่นดู แล้วกันนะ
don't really know him.
Mm-hmm.
อืม ไม่มีใคร อยาก บอกเลย
I don't want to say anything mean about a guy that's not here to defend himself, but, well, you met him, right? Prickly is kind of an understatement.
เอ่อ
Cassie, you seem pretty upset about people wanting to poke around Torque Dog's inventory.
ทำถามไปเถอะ แล้วไอ้ทอกจอกอะไรประมาณเนี้
Oh,
ย
was I?
Yeah, yeah, you were. Why was that?
ทำไมถึงมัวแต่ถาม
It was just so...
ของแบบในตัวเขาล่ะ แบบอยากได้ของเขาอย่าง
It's insensitive, right?
เงี้ยเปล่า
I mean, it, it had just happened, and she was all curious about what was in his pockets.
อะไรประมาณนี้ นะฮะ
Just made me mad, I guess.
เอาถามไม่หมดเลย
There was drama between Lizzie and Torque Dog, right?
แล้วสองคนเนี่ยลิซี่กับทอกจอกอะไรประมาณเนี้ย
Got any insight?
ฮะ
Sorry, I'm not getting wrapped up in that, especially now that Torque Dog is,
ขออภัยไม่ ค่อยไม่รู้ข้อมูลเหมือนกันนะ
you know.
But it's weird, right? Definitely seems like there's some beef. Uh, not that I, um, want to get into rumors or anything like that.
Sparkles, Cassie, Winslow,
โอเคขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
thanks for the time.
บ๊ายบาย no problem
Uh, yeah, anytime.
Get anything out of them?
ได้แมวอะไรบ้างไหม
Found out this group has a whole lot of secrets they're keeping from each other.
ได้ได้แมวที่นั่งอยู่ บนโต๊ะตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวคงต้องไปถามคนอื่นเพิ่มเติมแหละ สองคนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ไปถามกันให้ครบ อ่ะสองคนเนี่ย Hello Dan เนี่ยนั่นแหละแดนแดนแดน
Hey there, Dan.
ไอ้แดนไม่ใช่แดน
Lizzie?
Oh, uh, hello?
Hi there.
Hi Dan
If you don't mind, I actually had some questions about this
เป็นอะไร ไหมเออรังเกียจไหม ถ้าแบบอยากจะถามเกี่ยวกับไอ้ทอกจอกนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยฮะ
Torque Dog situation.
Yeah, go ahead.
ได้ได้ถามเด้ทำไมทุกคนถึง สนใจของในตัวเขา
Seemed like people were really interested in seeing Torque Dog's inventory.
ล่ะ
Any idea why?
An adventurer like him, he could have had all kinds of cool stuff.
คือเขาเป็นคนที่ชอบผจญภัย ดังนั้นเขาถึงในตัวเขาจะมีแต่ของเจ๋งๆทั้งนั้นเลย
Uh-huh. Torque Dog was clearly targeted with this trap. Why him?
แล้วทำไมทอกจอก ทำไมถึงโดนกับดัก
Well, he was bragging about having some kind of rare item.
ล่ะ ก็เขามี item rare เยอะอ่ะนะ
Wouldn't show it to anyone, of course. Typical talk dog.
ก็ he has an item you นายเกลียดทอกจอกก็เปล่าอ่าเขามี ของ rare นะ
So this rare item that Torque Dog claimed to have, what can you tell me about it?
เฮ้ยอ่า เขามีของ
I don't know exactly.
อะไรบ้างไหมแบบของที่แบบ rare อะไรเงี้ย
Yeah, sorry.
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคขอบคุณนายแล้วก็นายเกลียดทอก
Okay.
จอก
Lizzie, seems like you're not much of a Torque Dog fan. What's the deal?
Oh, come on. You met him, right? Nobody liked that guy.
ไม่มี ใครชอบไอ้ทอก
I'm just the only one who will actually admit it.
จอกหรอก
He, um, yeah, he definitely wasn't the nicest person.
เขาไม่ได้เป็นคนที่ ดีสักเท่าไหร่นะฮะ
Okay, that's it for now. Thanks.
โอเคขอบคุณบ๊ายบาย
What'd you find out?
ได้อะไรบ้าง ไหม
It's all tangled up, but it sounds like Torque Dog claimed to have some sort of rare item.
ก็คือทอกจอก นั้นเอ่อ
I didn't see anything like that in his inventory.
มีของค่อนข้างที่จะแรอะไรประมาณเนี้ย
Yeah, something's not quite adding up here.
ของหายากนะ ฮะ ซึ่งเป็นของเจ๋งๆทั้งนั้นเลยงั้นเดี๋ยวขอถามอะไรหาอะไรเพิ่มเติมแล้วกันไหนลองคุยได้ปุ๊บโอ้โหเดินยาวเลยเดินเดินไหนว่าแมวแมวมันชอบวาร์ปอะ
Hey guys, Stampy and Stacy, right?
เฮ้ย
Oh, um, uh, hello.
Hey, Jesse. What's up?
What's up
I know things are a little nuts right now, but I've got some questions.
ฉันมีคำถามนิดนึงเอ้า
Oh, really? Uh, what?
จริงเหรอคำถามว่าอะไรเหรอเอ่อสนใจ
Stacy, you seem pretty curious about what was in Torque Dog's inventory.
ไอ้ผู้หญิงเนี่ย
What's up with that?
รู้สึก เป็นรู้สึกผู้หญิง เนี่ยรู้สึกแบบ
Well, Torque Dog was a pretty notorious thief.
สนใจของในตัวเขาจังเลย
I was just curious what he had. That's it.
Mm-hmm. Seems like Lizzie and Torque Dog really didn't like each other. Know anything else about that?
Oh, that! Real shame, real shame.
He broke into her house and stole a bunch of stuff from her. She was super upset about it.
You don't say.
ใครใครฆ่า ทอกจอกกันแน่
Anyone you can think of that would want
คือไอ้ทอกจอกก็เข้าไป
something bad to happen to Torque Dog?
<laughs> เข้าไปขโมยของในบ้านคนอื่นด้วยอะ
Um, well, I never had that big of a problem with him personally, but I know other people did. Quite a few, actually. I don't know if you noticed, but he was a bit of a griefer.
Yeah, and a thief.
Thief, huh? Interesting. Thanks, you two. This has been enlightening.
No problem.
โอเค
Yeah, no problem.
So did you find anything out from Stacy or Sturdy Cat?
ได้อะไรเพิ่มเติมไหม อื ม
Stampy Cat?
Right, right. So did you find anything out?
ได้อะไรเพิ่มเติมไหมเอิ่ม
Apparently, Torque Dog was a well-known thief.
ก็คือไอ้ทอกจอกเนี่ยเหมือนเป็นพวกชอบขโมย
Thief, huh?
ของ
That might have something to do with it, don't you think?
มีของเจ๋งๆ
Agreed.
และนิสัยไม่ค่อยจะดีนะครับ
So, Torque Dog was a thief, and he supposedly had something rare, but I feel like there's still a piece missing.
แล้วไอ้ทอก จอกเนี่ยมันเป็นขอโทษชอบขโมยของ และมีของ แร
No one will tell me what this rare item is.
แต่ไม่มีใครบอก เลยว่าของ
I, uh, I think I can shed some light on that situation, actually.
แรของเขา เนี่ยมันคืออะไร
Well, now my curiosity is piqued.
He already had me at rare item.
Of course he did.
Why is everyone so secretive about this thing? What's the big deal?
ทำไมมันเป็นของลับขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไม
There's a temple way out in the middle of nowhere. No one knows who built it, but it's been there
นี่ไง
forever. People have been trying to track down the temple's location for ages because they want this treasure.
บอกความลับแล้วก็ คือเป็นเป็น วิหารนะฮะอยู่ใจกลางไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนสร้าง
It's supposedly deep in its basement. Now, it looks just like an ordinary flint and steel,
นี่ไง มันมี Flint and Steel อยู่
but it's actually super rare.
ซึ่งมันเป็นของ ที่ rare มาก แล้วมัน enchant อยู่
It's got this enchantment on it.
Flint and Steel rare อยู่เอ้ย
Open portals to other worlds?
Flint and Steel นั่นแหละหรือมันเปิดประตูโลก
Exactly.
อื่นได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
What? You know about the enchanted flint and steel?
ฮะนายรู้จะนายรู้ เกี่ยวกับ
You know that?
Flint and Steel นั้นด้วยเห รอ
Have you, have you seen it? Have you seen it today?
เห็นมันด้วยเหรออะไรประมาณนี้ ใช่ฉันมีอยู่ทำไม มีอะไรไหม
I actually have one of my own.
Really?
จริงเหรอ
Yeah, I do. Just used it a little while ago to get...
No, jeez, put that away. You, you can't just pull that out here.
อย่าอย่าเอาออกมาที่นี่ไม่ได้นะ
Okay. Uh, you know, I had a theory about why you were here, and I, I think this might just prove it.
โอเคก็คือเขารู้แล้วแหละว่าเรามาที่นี่ทำไมซึ่งตอนนี้เขาก็พิสูจเรียบร้อยแล้วโอเคทุก
Everyone? Everyone?
คน
We've all been freaking out, wondering why we were all brought here. Why
แล้วตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าทุก คนอะมาที่นี่ทำไม
Dog died. And Jesse has just uncovered a very important clue.
และเจสซี่เจ้าหมอนี่ก็ด้วย
What? Really?
Whoever killed Torque Dog,
ทุกคนนี้มาเรื่องเดียวกันทั้งหมด
whoever invited us,
และไอ้ทอกจอกด้วยนั่น แหละ <laughs> ท้องร้องจอก
they're after the enchanted flint and steel.
จอกต้องขนอง ขับโจ๊ก ก็คือเรื่อง Flint and Steel Enchantment เอ้ยกัปตันสปาร์เกิลหายไปแล้ว เฮ้ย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 โอ้โหกบเรียบร้อย
Panic, panic,
ใครปิดไฟใครปิดไฟใครปิดไฟใครปิด ไฟใครปิดไฟใครปิดไฟ
panic, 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 panic!
Sparkles!
ทุกคนอย่า ขยับ
Everyone stop moving.
อย่าอย่าขยับอย่า ขยับ
There could be more traps.
มันอาจจะมีกับดักเพิ่มเติมก็ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การผจญภัย ฉันเป็นฟักทองขาว
Until it is mine, even if I have to resort
และฉันก็จะจิกของของนาย อุ้ย ตกใจ
White pumpkin?
พัมกิ้นขาวเหรอ ฉันยังน่ารักเกินไปที่จะตายอ่ะ แล้วกลายเป็นรูปภาพไป
They killed Sparkles! They killed Sparkles!
มันฆ่ากัปตันสปาร์เกิล
Whoa, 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 hang on, hang on!
<laughs> เฮ้ย ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้
Terrible!
มันน่ากลัวจังเลย
And there's no such thing as white pumpkin!
แล้วไอ้ไว้พไอ้ฟักทองสีขาวนี่คืออะไร ไอ้เสื้อสีเหลืองนี่มัน <laughs> น่ารักจริงๆเลย นี่ไง เออ I saw him in the window ฉัน
I actually saw him in the window when we first got here.
เนี่ย คือตอนเราเดินมาเนี่ย เออ เราก็เห็นไอ้ไอ้ White Pumpkin ที่นี่ด้วย
Getting out of here.
อันนี้เริ่มจะเป็นบ้าไปแล้วนะฮะโอเค เสียสติกันแล้ว แมว อย่าไปนะ
So much for a nice dinner party.
เป็น <laughs> เป็นปาร์ตี้มื้อค่ำที่ดีมากเลย โอ้
I don't like the sound of that.
ฉันไม่ชอบเสียงนี้เลย เขาเขากรี๊ดฮะ เกิดอะไรขึ้นไหม โอเค ซอมบี้เยอะ ปิดประตูดิครับ ปิดประตู แมว
Shut the door, shut
ปิดประตู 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 ปิดประตูดิ ปิดประตู ประตูรีเวอร์อยู่ไหน ขวามือ เฮ้ย ปิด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 ยึบงับ โอเค
Come here, Winslow. Don't be scared. So we're stuck in here.
เราจะติดอยู่ที่นี่
We're all doomed.
เรากำลังจะตายกันหมด
I thought I heard Sparkle say something about a flint and steel.
Oh,
ใช่ ฉันได้ยินกัปตันสปาร์เกิลพูดบางอย่างเกี่ยวกับ Flint and Steel Wizards อันนั้น Wizards
Okay, but who then?
Uh, Jesse?
เนี่ยกากบาทมันขึ้นอะเหมือนเข้ามาที่นี่เหมือนแบบเพื่อแบบรีดไถ item คนในเนาะฉันคิดว่าฉันน่าจะเป็นคนต่อไป
Not happening.
เราจะปกป้องนายเอง คือมันไล่มาเรื่อยๆเห็นป่ะฮะ รูปภาพมันไล่มาเรื่อยๆปื๊ดเนี่ย อันนี้เขาก็กลัวว่าแบบนายจะเป็นรายต่อไป เราจะปกป้องนายเองไอ้วอก
Both of our abilities.
สมัยก่อนไอ้วอกนี่รู้สึกเกลียดมันมากเลยนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกมันน่ารักขึ้นมานะ
Doing all this. I mean, the whole place has got to be rigged with traps, right? Torque Dog, trap. Sparkles, trap.
แล้วไอ้สถานที่แห่งนี้เนี่ย วิหารแห่งนี้เนี่ยกับดักเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมไอ้เอ่อไอ้ผู้ชายไอ้คนแรกที่ตายไปชื่ออะไร เราก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน เออ เอออะไรจอกจอกอ่ะนั่นแหละฮะจอกจอกนั่นแหละฮะ
Investigate that dining room.
Cool.
แป๊บนึงนะทำไมไอ้ตัวสีไอ้ไอ้ลูคัสทำไมจมูกแดงแดงๆเมื่อกี้เห็นป่ะ <laughs> จมูกในรูปภาพของเขาจมูกแดงแดง
Don't want them messing up the crime
เนี่ยปกติเนี่ยจมูกเขาจะแบนๆประมาณนี้ไง
Jesse.
แต่ในรูปภาพนั้นทำไมจมูกเขาแดงแดง
Okay, people, clear out. This is a crime scene.
โอเคขอ
Okay, how are you doing this, White Pumpkin?
เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้พัมกินขาวนายทำอย่างนี้ได้ยังไง ไหนเรามาดูที่สถานที่ต่างๆที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอยู่ดีๆตอนแรกมันเป็น glowstone แล้วอยู่ดีๆกลายเป็นอันนี้ได้ไงมันมี command block หรือยังไงอ่ะมาดูที่โต๊ะกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้าง
Okay, so this was the dining table where we all gathered together right before.
กำลัง โคนันฮะเข้าสู่ซีนโคนันละโอเคนะเฮ้ยปุ่มปุ่มแมวอะไร
Okay, let's give this a shot.
ไหนดูดิปุ่มนี่ปุ่มอะไรอ่า
Just like before.
เหมือนก่อนหน้านี้เลย
Greetings, adventurers. I am the White Pumpkin.
Yep.
One of you has the treasure I desire,
Just like before.
ฉากเดิมเลยเสียงเดิมเลย
will not rest until it is mine, even if I have to resort to murder.
อ่าฮะต้องมีใครวางกับดักโอเค
It's just a costume on an armor stand
เป็นแค่ costume เป็นแค่ชุดเฉย
with a jukebox for the voice.
ๆแล้วก็เป็น juice box นั่นคือเป็นเสียงของเขา
Wow. The White Pumpkin must have some amazing redstone skills to rig up something like this.
White Pumpkin นี่น่าจะมีความรู้เรื่อง redstone อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
But why? Must have taken a lot of work to rig up.
ว่าแต่ว่า
They must have a reason for it.
<coughs>
I think it could have been to throw us off the trail, make us think there were two white pumpkins or something.
Well,
คือ อยากเขาทำแบบเนี้
hopefully something else in here can shed a little more light on the situation.
ยคือให้รู้ ว่าแบบมี White Pumpkin สองคนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยจะได้เหมือนแบบ warp ได้ warp ไป warp มาได้เจสซี่
He's back! The White Pumpkin's back!
นั่น White Pumpkin นั่น
Don't worry, everyone, it's just a dummy.
อะ ไม่ต้องกลัวทุกคน ใจเย็น
White pumpkin costume on an armor stand.
นี่เป็น แค่เพียงชุด White Pumpkin อยู่บน
Wait, what?
Armor Stand เท่านั้นจริงเหรอ
Why? Trap that killed Sparkles, the whole show with the White Pumpkin,
เป็นกับดัก นั่นแหละ
it was all triggered by a button on the table.
But what does that mean?
หมายความว่าไงอ่ะ
I am so creeped out right now.
เราสามารถถอดหน้ากาก
Understandably.
White Pumpkin ได้
Means that we can figure out the
ว่าแต่ว่าไอ้ White Pumpkin เนี่ยมันเป็นใคร
identity. Whoever had access to the button must be him.
Wait, so you're saying that the White Pumpkin is one of us?
คนที่กดปุ่มได้นั่น แหละคือเขา จะบอกว่า White Pumpkin นั้นคือหนึ่งในพวกเราอย่างนั้นเหรอ
That's right, Mister Stampy. One of us is a murderer.
ใช่
And he sat right here.
นี่ไงแล้วก็เนี่ยมีปุ่มอยู่
Wait, but that's not where Jesse found the button before.
เอ๊ะแต่นั้นมันไม่ใช่ปุ่มนั้น นี่ที่เจสซี่เจอ
There's more than one?
มี มีมากกว่าอีกหนึ่งปุ่มอย่าง
I'll see if I can find all of them.
นั้นเหรอ ฮะไหนลองดู ปุ่มดิ
Nice work, Jesse.
ดีมากเลยเจสซี่
Yes, I must say I'm relieved to know that there's a logical explanation for what the White Pumpkin's been doing.
So what now? Feels like we've made some good progress so far, though.
นั่นไงเขาวางธนูแบบเพื่อบอกตำแหน่ง
We need to figure out the most likely suspects and interrogate them.
โอ้ปุ่มเต็มไปหมดเลยอะ
Judging by the tipped arrows in these traps, the White Pumpkin must have some serious chops in brewing
คือ
and redstone.
ไอ้ทริป trip arrow อ่ะก็คือธนูวิเศษ
Okay, that's all of them.
ที่มันปักพิษอยู่อะฮะ
If you'd all please take the same seat you were at before.
มัน เป็นแบบมันต้องมี ยาต้องมี
Four of your seats are marked.
ต้องมีแท่นผสมยาพอ
These are the seats that had a button to activate the trap.
สมควรเลยนะอะไรเงี้ยแล้วมีความรู้
That means the White Pumpkin could only be Dan, Stampy, Lizzie, or Lucas.
Wait, you're accusing us? Wait, what?
สงใจในตัว พวกเราเหรออ่านี่คือเขาเขายืนนั่ง
I echo their sentiments exactly. I didn't even see a button.
นั่นตำแหน่งเดิมไงแล้วแบบให้ลองดูว่ามีปุ่มตรง
Me neither.
This is crazy!
ไหนบ้าง เออฉันยังไม่ได้กล่าวหาใครเลยนะใจเย็นๆเด้
Yet.
It sure sounds like you're accusing us, stranger,
แต่ แต่เสียงนายเนี่ย
I don't care for it.
สง สงสัยในตัวพวก
I'm taking charge now, and I'm gonna get to the bottom of this.
เรานะ
I want everyone separated. I'm gonna talk to each suspect one by one
เดี๋ยวฉัน จะคุยกันแบบ
so I can find out who's telling the truth and who's lying.
ตัว ต่อตัว ว่าแต่ละคน นั้นใครเป็นคนโกหก
I got a whole lot of questions, and I want nice little matching answers for each and every one of them. Understand me?
Loud and clear.
Yes, crystal clear.
Who are you gonna interrogate first?
เราจะสัมภาษณ์ใครดีก่อนล่ะ อ่า Dan down here <laughs> สัมภาษณ์กันตัวต่อตัว โอเค สัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะฮะเอ่มฮัลโหล มิสเตอร์พัมกิน อุ้ย ตกใจ ทำไม ทำไมผมในงอก อ๋อ สี สี ตอนแรกเป็นเขาผม เป็นผมสีเขียว แต่ว่า พอดีมันมืดไง
I'm telling you, you've got the wrong guy. Honest. I would never hurt anyone. You've got to believe me.
หยิบผิดคนนะ ฉันไม่เคยฆ่าใครนะ
If anyone's been wronged here, it's me. That enchanted flint and steel everyone's talking about, I found that. That's mine. At least it was before someone stole it.
คือตอนแรกอ่ะ ไอ้เจ้าเนี่ย เจอ Flint and Steel ที่
And now everything's gone completely crazy.
enchant นะ แล้วก็หลังจากนั้นมีคนขโมย ไป
People getting caught in horrible traps, everyone accusing and blaming each other.
That's why you invited everyone here, huh? To find out who stole it?
What? No, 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 no. I didn't invite anyone. That's not what's going on. I was invited here, same as everyone else.
Uh-huh.
I'm not the White Pumpkin. You've gotta believe me.
ฉันไม่ใช่ พัมกินขาวนะ เออ
What can I tell you to convince you?
สงสัยใครเดียวแล้วใครขโมย Flint and Steel นายไป
Out with it.
ล่ะ
Who stole the flint and steel?
Oh, well, Lizzie, obviously. She was jealous. Never got over the fact that I found it first.
ลิซซี่ขโมยไป แล้ว แล้วแดน redstone มีความรู้ไหมแบบเล่น
So, how'd you rate your redstone knowledge?
Me?
redstone เป็นไหม
Oof, not much.
ไม่ค่อย รู้เรื่อง redstone เท่าไหร่อะนะ
Not really my scene. You want to know more about that stuff? You should ask Stampy. He was the Triblock champion.
Tri-block champion?
Yeah, for three years running.
Huh, good to know. Know anything about this?
รู้อะไรเกี่ยวกับ
Oh,
Arrow นี้ไหม
wow. Uh, no, I've never seen anything like that before.
อืม ฉันไม่เคยเห็นนั้นธนูนี้มาก่อนเลย
No? Tipped arrows not ringing a bell? Made using potions?
ปรุงยาบ้างไหมอะไรอย่าง
Nuh-uh. But you want to know about stuff with potions?
เงี้ย
I'd ask Lizzie.
ฉันไม่รู้เกี่ยว กับเรื่องยาเลย
She's way better with that stuff than I am. I always go to her with potion questions.
ไอ้ นั่นน่ะผู้หญิงนั่นน่ะ รู้รู้มากกว่า <laughs> อ่านชื่อไม่ทัน
Noted. You can go now, Dan.
โอเคแดนนายไป ได้ละ
Thanks, Jesse. Thank you.
<coughs> Thank you โอเค
Who's up next?
ใครต่อล่ะ อ่ะ
Can you bring in Lizzie?
เอาลิซี่เข้ามาหน่อยจี
Right.
ได้ <laughs> น่าจริงจังกับชีวิตมาก โอเค ฮัลโหล Hello
Jesse, listen. There's been a lot of talk thrown around today. I don't know what people have told you. I don't know what you believe. But I'll just admit it. I want that enchanted flint and steel as much as anyone.
นี่ไงฉัน ก็อยากได้ Flint and Steel เหมือนกัน ทุก คนก็อยากได้มัน
Probably more than any of them. I've been searching for it for years. Do you know how much it stung to have Dan, Dan, swoop in and take it from under my nose?
ฉันค้นหา มันมาเป็นปีๆ
So aggravating.
แล้วก็ไอ้ผู้หญิงเนี่ยบอ กว่านายพูดว่านายเจออย่างนั้นเหรอ
Hang on, I thought you said you found it.
Well, I as good as found it. I did the research, I did the studying,
ใช่ ฉัน เจอ
I was all prepared to go in there and finally get it.
ฉัน ศึกษาและค้นคว้า มัน
That little goggle-wearing goon swept in and stole it first. Listen, I just want to get out of here and get on with my day.
แต่ว่าไอ้ เจ้า น่ะแดเนีย มัน คนนั้นคือเขา ออกมาก่อน
What do you have to hear to be convinced that the White Pumpkin isn't me?
แต่ว่าไอ้ว่าพัมกินไอ้ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้แน่นอน แล้ว
You like using redstone?
แล้ว
Ever make traps with the stuff?
สร้าง สร้างกับดักเป็นบ้างไหม
I'm fine, I guess. I can make lights and doors and stuff.
ฉันคิดว่า ฉันสร้างเป็นนะ
If you want to do advanced stuff, you gotta talk to Stampy.
ก็พวกประตง ประตูอะไร ประมาณนี้การผจญ ภัย
He was the Triblock champion.
So I've heard.
แล้วสรุปนาย เอา Flint and Steel ไปหรือ
I'm just gonna be straight.
เปล่า
Who do you think stole the flint and steel?
Well, it wasn't me, if you're curious. If I had an enchanted flint and steel, I'd be off exploring some other world with it.
ถ้าฉันมี Flint and Steel ฉันจะไป
I wouldn't put it past Stampy, though.
ดูโลกอื่นๆ
He'd love the chance to explore other worlds.
นี่ไงแชมปี้อะไรเงี้ยเขาชอบโลกอื่นๆเหมือนกัน รู้อะไรเกี่ยว กับ
Know what this is?
Trip Arrow บ้าง
Tipped arrow. Kinda shoddy work, though. Definitely not one of mine, if that's what you're wondering.
ก็มันยิงได้นั่น แหละ แต่แน่นอนอันนั้นไม่ใช่ของฉันแน่นอน
Some noob made that thing. Stampy asked me once about how to make those. Could be one of his. Plus, I taught Cassie and Stacy how to make those a while back.
โอเค เหลือสัมภาษณ์คนสุดท้ายละ
Thanks for your time, Lizzie.
Thank you
That's all for now.
Want me to send in Stampy?
เอาแซมปี้เข้ามาเลย ไหม
Yeah, send him in.
โอเค ส่งตัวเขาเข้ามาเลย สรุปใครเป็นคนฆ่าไอ้เจ้าจอกจอกนั่นนะฮะ แชมปี้ อ้าว นายดูเพี้ยนๆจริงๆเลย
Jesse, I'm telling you, this is just crazy. Absolutely crazy. Total misunderstanding.
อ่ะนั่งตรงนั้น นั่งตรงนั้นเลย
I don't even want that flint and steel thingy.
ฉันไม่เคย คิดจะอยากได้
Not, um, as much as the others at any rate.
Flint and Steel นั้นเลยนะ นั่นมันผู้ชายเสียงผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
Did I hear someone saying that it has something to do with portals? I don't have any interest in portals. No, sir, not for old Mister Stampy Cat, thank you.
ฉันไม่ สนใจประตูนั้นเลยนะ อะไรอย่าง เงี้ย
It's me, Stampy!
<laughs>
Everyone's friend.
สรุปคือนายไม่อยากได้ Flint and Steel อันนั้นอย่างนั้น
Oh, come on now, Mister Stampy.
เหรอ
I thought you were some legendary adventurer. You want me to believe that you don't want an ancient artifact that lets you travel to different worlds?
ไม่ชอบไป เที่ยวโลกอื่นๆอย่างนั้นเหรอ
Ooh, I mean, that does sound tempting, but uh, no, no, thank you. I'm fine with my local legend status. I'm a man of simple pleasures. <laughs>
อืม
Please just tell me what you want to know.
บอกฉันมาว่าอยากรู้อะไร แล้วใครเอา flint and steel ไป
Okay, enough dancing around. Who do you think took the flint and steel?
อ๋อ นายคิดว่าใครเอา flint and steel ไป
I don't think it was ever actually stolen.
ฉันไม่คิดว่ามันถูกขโมยไปนะ
Oh?
Yeah, so Dan got it ahead of Lizzie, right? And she was pretty angry about it. I think he made up that story about it being stolen so she'd think he didn't have it anymore. Classic Dan move.
แล้ว นาย redstone เก่งไหม
What do you know about redstone? What's your skill level with the stuff?
คำถามเหมือน กัน แหละ
Oh, well, you know, about average?
ก็กลางๆ
Average level?
ไม่ได้เก่งอะไร
Moderate?
มากแต่ก็ไม่ได้กาก
I, I don't know how these things are graded these days.
That's funny because I heard you know all about redstone.
แต่ ก็น่าขำดีนะเพราะฉัน
What? What?
ได้ยินว่า
What are you talking about?
นายเนี่ยเก่ง redstone มาก You are try block
Everyone says you're the best at redstone. Something about being tri-block champion.
เนี่ยทุกคนบอกเลยว่านายเก่ง redstone มากเลย
Okay, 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 fine. You caught me. I do know redstone.
นี่ไง เราดั
I'm technically even an
ก เอ่อคำโกหกได้
expert. But I would never kill anyone, I swear!
ใช่ฉัน โกหกแต่ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะเชื่อฉันสิ
You have to believe me, promise.
แล้วแล้วแล้ว ไอ้ธนูเนี่ย
Know anything about this?
Oh, wow!
รู้อะไรกับวันนี้บ้าง โอ้
What is that? Some sort of magic arrow?
เหมือนธนู วิเศษ
No, I've never seen anything like it before.
ฉันไม่เคยเห็นอันนี้มาก่อนเลยจริงๆ
Honest. You know who would love to see something like that, though?
นะ ฉันก็ชอบเห็นสิ่ง
Lizzie. She's wild about potions and brewing and all of that.
แหม่งๆแบบ นี้เหมือนกันนะแบบเห็นอะไร ประหลาดๆมันจะพูดเร็วไปไหนเนี่ยฮะ
She's way better with that stuff than I am.
Good with potions, you say?
Very good. Could probably even teach a class.
ใช่ฉัน ฉันเก่ง potion มากเลยนะ
<laughs>
ฉันสอนอยู่ใน ใช่ ฉัน เก่งมากเลย
You're excused, Stampy. Thank you for your time.
ขอบคุณมาก
Ah, thank goodness. This room's making me very nervous.
การสัมภาษณ์ครั้งนี้นี่ห้องนี้มันทำให้ฉันเครียดจริงๆเลย นะเนี่ย
Come on! This is nuts!
You had a button too! Fair's fair. It's your buddy's turn next.
นี่ไง ถึงตาเพื่อนนายแล้วล่ะ <laughs> เพราะเนี่ยมันก็นั่งอยู่ตรงปุ่มนี้เหมือนกัน
Hey, Jesse.
Ah, my final suspect. Here to point more fingers and blame more people, I'm sure.
I didn't push the button, you know.
ฉันไม่ได้กดปุ่มนะ
I figured. Thanks, though.
How's it been going in here? It is just non-stop whispering and rumors out there. Me, Petra, and Ivor
ผู้คนนี่แบบดราม่าเหลือเกิน
pretty much been sticking to ourselves.
Well, it's been rough.
โยนความผิด กันไปโยนความผิดกันมา
These people have so much drama going on, it's
ยากเหมือน กันว่าไอ้ flint and steel เนี่ยแบบ
hard to tell what's about the flint and steel, what's about the white pumpkin.
แล้ว ก็ไอ้ pumpkin ขาวด้วย
Well, I know you can do it.
<laughs> Thanks, Lucas.
แต่ฉันรู้ว่านายทำได้นะ เจสซี่
Come on, suspect. It's time to return to the others.
ป่ะ ถึงเวลาเอาคนอื่นเข้ามาได้แล้วล่ะ
So? Have you decided?
Yes, who do you think the white pumpkin really is?
คิดออกยัง แล้ว white pumpkin คือใครอะ
Now, hang on, hang on, everyone. First of all, I want to thank everyone for answering my questions.
ฉันก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามา คุยกับฉันและตอบคำถาม
There's still not a hundred percent proof of anyone, but...
ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
But...
แต่ว่า
Yes. Where are your suspicions leading, Jesse?
Jesse was definitely questioning Stampy the longest.
What? No!
Dan was in there way longer.
อ่าละเถียงกันอีกอะ
Hey, not cool.
Guys, guys, come on!
ใครล่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ใครอ่ะ ไม่อยากคิดเลยคงไม่ใช่ใครทางนั้นละมั้ง
I actually don't think there's evidence to accuse anyone yet.
What?
Yeah, that seems surprising.
เซอร์ไพรส์ มาก
I'm sorry, but I don't want to accuse anyone unless I'm one hundred percent sure. And I'm not.
Wow. Way to take a bold stance, Jesse.
Well, I, for one, am not comfortable being surrounded by possible killers, so if you'll excuse me, I'm gonna barricade myself in the library for my own safety.
Fine, suit yourself.
Yeah, I'm more in the safety in numbers camp myself.
ฉันจะไปอยู่ห้องสมุดแล้วนะฉันจะไปอยู่ห้องนู้นนี้นั้นแล้วกันอ่ะ
Well, that was certainly some excitement.
Yeah, no kidding.
If the White Pumpkin is still roaming around, though,
ถ้า White Pumpkin ยังอยู่
he might be trying to set up more traps.
รอบๆแถวนี้เนี่ย มันต้องมีกับดักมากมายอีกแน่นอน
We need to figure out how these things work. Like, we know that the Sparkles trap was triggered by those buttons under the table,
เนี่ยกัปตันสปาร์ เกิลก็โดน
but what about the trap that turned Torque Dog into a pincushion?
กับดัก เหมือน กัน
If we figure out how these things work, we might be able to find more proof about who the White Pumpkin is, how they're operating.
เนี่ยไอ้ White Pumpkin กำลังดูพวกเรา
I'm not sure, but the White Pumpkin didn't trigger it until Torque Dog was in the exact right spot.
อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
That means he must have been watching from somewhere.
ก็คือ White Pumpkin เนี่ยน่าจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
Creepy.
ซึ่งก็ต้องมอง คือต้องมอง เห็นทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมถึง
Seems like it might be worth our while to poke around the kitchen.
จะกดปุ่ม เอ่อให้กับดักเริ่มทำเริ่ม ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
You guys go on ahead.
ซึ่งเราก็ ต้องดูแล้วล่ะ
I'm gonna stay here, keep an eye on these other people.
ว่ามีลูกตาอยู่แถวไหนบ้างหรือเปล่า
I don't want them trying anything when we're not looking.
Thanks, Lucas.
เราต้องมองหาแล้วล่ะว่ามันมีกล้องอะไรที่ไหนยังไงหรือเปล่า
Back in the kitchen. So, what are we looking for exactly?
เรากำลังมองหาอะไรล่ะ
Buttons like back in the dining room?
เราต้องดู ก่อนว่าห้องเนี่ย
This whole house could be full of traps.
มันปลอดภัย จริงหรือเปล่า
I just want to make sure this place is safe before someone gets hurt.
เพื่อจะได้ ไม่มีใครเจ็บตัวอีก
An excellent plan.
เป็นแผนที่ดีมาก Hopper Trap
Huh, I wonder where Torque Dog's stuff went when it got sucked away.
And Sparkles stuff, for that matter.
โอเค มาดูที่รูป Creeper นี้ดีกว่า มันมีอะไรไหม Painting มีลูกตา เอ้ย ลูกตา มีรู ลูกตา มี รู
Does this painting have eye holes?
นี่ไงมีรูที่ตาด้วย
Oh, yeah. How'd I not notice that before?
ฉันไม่เห็น มาก่อนเลย
Seems worth taking a closer inspection.
กลัวว่ามันจะมีอะไรโผล่จะเอ๋มา เอ้า ทุบไปเลย โอ
Oh!
้ห้องลับครับ โอ้
It's some sort of secret passageway.
เป็นทางลับนั้นเนี่ย
Clever.
ฉลาดมากๆแล้วรีเวอร์นั้นมันเป็นรีเวอร์อะไรหรอ
What do you suppose that lever does?
โยกดีไหมมันไม่โยกก็ไม่ได้ งั้นคงต้องโยกแล้วล่ะฮะ แต่ก่อนจะโยกนะฮะ เราขอผมขออนุญาตพักกันสักครู่นะฮะ หลังจากที่มันการสื่อสารมันค่อนข้างยาวนานนะฮะ เดี๋ยวฉากน่าตื่นเต้นก็คงกำลังน่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ โอเคฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าสำหรับ Minecraft Story Mode Episode ที่ หก นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบายอย่าวิ่งเร็ว ปล้นของนี่หว่า
On.
มันปล้นของนี่ขี้ขโมย